วันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆกันครับเพื่อนๆ ดูจากภาพนะครับ น่าทานมากๆกะหล่ำปลีผัดเห็ดเข็มทอง เราไปทำกันเลยจ้ะ แน่นอนนะครับก็ต้องมีกะหล่ำนะ ก็จะซอยประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะซอยให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ส่วนเห็ดเข็มทองนะครับ Peekorn ก็ใช้ห่อเดียวนะครับ แล้วก็แกะให้เขากระจายตัวไว้นะครับ ส่วนวันนี้จะใส่เป็นแครอทด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับให้สวยงาม แล้วก็ที่สำคัญวันนี้จะใส่ไข่ด้วยนะ ก็ใช้ไข่สามฟองนะครับ วันนี้ Peekorn จะทำแบบไข่ข้นนะครับ แล้วก็กลับด้านนะ กลับสองหน้าเลยนะครับ จะเป็นไข่ที่นุ่มแล้วก็น่าทานมากๆ ก็ทอดไข่เสร็จแล้วก็ไปพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลย ก็เริ่มด้วยเหมือนเดิมนะครับ เริ่มด้วยกระเทียมวันนี้ Peekorn ใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ ก็ผัดให้เหลืองหอมนะครับสำหรับกระเทียมนะครับ ผัดให้เหลืองเลยนะครับ หอมๆเลยนะครับ แล้วค่อยใส่เห็ดลงไปนะ ส่วนเห็ดก็สุกง่ายนะครับ ผัดไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ ก็กลับไปกลับมานะ Peekorn ยังไม่ใส่น้ำซุปนะครับ เพราะว่าในส่วนของเห็ดเขาก็มีน้ำในตัวอยู่นะ ก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟปานกลาง พอเห็ดเริ่มสลดนะครับ Peekorn จะใส่ในส่วนของกะหล่ำนะครับลงไป แล้วก็แครอทลงไปด้วยเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าแครอทก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับ เพื่อให้เขาสุกนะ แล้วเราก็จะผัดต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงนะครับ ก็แนะนำให้ใส่น้ำซุปได้นะครับ แต่ถ้าใช้ไฟเบาๆนะครับ ค่อยๆผัดไปก็ยังไม่ต้องเติมน้ำได้นะครับ เพราะว่าในผักก็พอมีน้ำอยู่นะ ก็สำหรับกะหล่ำก็สุกง่ายนะครับ แครอทเวลาเราขูดฝอยๆแล้วก็สุกง่ายเหมือนกันนะครับ ผัดไม่นานนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของไข่ลงไปเลย ไข่นะครับ ตอนที่ทอดเมื่อกี้ Peekorn ไม่ได้หั่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสนะ แล้วเราค่อยมาหั่นทีเดียว ก็เริ่มปรุงรสนะครับ ด้วยซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชอบเยอะใส่เยอะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ก็ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ ส่วนพริกไทยวันนี้นะครับ ขอเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากทาน ผัดผัดแบบนี้นะครับ ใส่พริกไทยลงไปนะครับ จะหอมมากเลยนะครับ ในส่วนของไข่นะครับ Peekorn ค่อยมาหั่นไข่นะครับ ตอนผัดนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะ ก็ยิ่งทำให้ดูน่าทานนะครับ แล้วแล้วก็จากนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผัดให้เขาเข้ากันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงนะครับ สามารถเติมน้ำซุปได้นะครับ นิดหน่อยนะ ผัดไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะ บอกได้เลยนะครับว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เพื่อนๆทำแล้วจะต้องติดใจแน่นอนนะครับก่อนทำไปก็กลืนน้ำลายไปนะครับ
ที่
เพราะว่าหอมมากนะครับ หน้าตาก็น่ารับประทานมาก พอชิมนะครับ ชิมลงไปนี่โอ้โหเพื่อนๆอร่อยมากนะครับ
ก็
แนะนำให้ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อร่อยมากเลย